เทพเจ้ากวนอู หรือกวนเส่งเต้กุล หรือเฮียบเทียนไตเต เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งเชื่อกันว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ กล้าหาญ และมีความจงรักภักดี เป็นที่เคารพบูชากันอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆ ส่วนใหญ่จะปรากฏในรูปของบุคลิกแม่ทัพ นายทหารผู้เชี่ยวชาญการรบ ใบหน้าส่วนใหญ่จะมีสีแดง ดังผลพุทราสุก หนวดเครายาวสลวย สวมชุดเกราะ หรืออาภรณ์สีเขียว และมีเงาอยู่ข้างกาย วันนี้เป่งอ้านแชนแนลจะนำทุกคนมารู้จัก สิบเอ็ด ปางของเทพเจ้ากวนอู ที่ผู้คนมักนิยมกราบไหว้บูชา จะมีปางไหนกันบ้าง ต้องมาชมกันครับ แต่ก่อนที่ไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วย ขอบคุณครับ ปางแรก กวนอูปางห้ามศึก หรือปางปราบมาร ลักษณะเด่นของปางนี้ คือกวนอูจะยืนในท่าห้ามศึก สายตาทั้งสองจ้องมองไปที่เบื้องหน้า มือขวาถือง้าวมังกรเขียว มือซ้ายลูบหนวดเคราในท่าสุขุม ดูแล้วมีความองอาจสง่างาม ปางนี้เชื่อกันว่าเหมาะสำหรับบูชาตามอาคารบ้านเรือนหรือสำนักงาน เพราะเชื่อกันว่าบารมีของท่านจะขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากอาคารบ้านเรือนได้ ปางที่สอง ปางสั่งการ กวนอูปางนี้จะมีลักษณะยืนตรง มือหนึ่งถือง้าวมังกรเขียว มือซ้ายชี้สองนิ้ว ในลักษณะกำลังบัญชาการการรบ ใบหน้ามีความเคร่งขรึมจริงจัง ปางนี้เชื่อกันว่าเหมาะกับนักบริหารข้าราชการ ทหารตำรวจ และเจ้าของธุรกิจ ไว้เสริมบารมีหนุนนำกิจการให้มีความก้าวหน้ามั่นคง ปางที่สาม กวนอูปางขี่ม้า ลักษณะเด่นของปางนี้คือเทพเจ้ากวนอูจะทรงประทับอยู่บนหลังม้า ซึ่งม้าที่ว่านั่นก็คือม้าเซ็กเทา ม้าในตำนานของจีน และมีความโด่งดังอย่างมากในยุคของสามก๊ก โดยมือขวาของเทพเจ้ากวนอูจะถือง้าวเอาไว้ มือซ้ายถือคันบังคับม้า หรือสายบังคับม้า โดยม้าจะมีลักษณะยืนนิ่งอยู่กับที่ หรือก้าวขาขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ได้กระโดดโลดโผนโจนทะยาน ปางนี้เชื่อกันว่าไว้ข่มศัตรูทั้งหลายไม่ให้คิดร้าย ปางที่สี่ กวนอูปางขี่ม้าพยศ หรือปางควบม้า เทพเจ้ากวนอูปางนี้จะลักษณะคล้ายกับปางที่แล้ว แต่แตกต่างตรงที่ม้าเซ็กเทากำลังทำท่ากระโจนไปข้างหน้า หรือยกสองขาหน้าขึ้น ส่วนเทพเจ้ากวนอูก็ถือง้าวอยู่ในท่าพร้อมรบ ปางนี้เชื่อกันว่าแสดงออกถึงการต่อสู้การโจมตีศัตรู และเอาชนะคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือการค้า ปางที่ห้า กวนอูปางนั่งอ่านตำรา กวนอูปางนี้จะเป็นปางนั่ง ลักษณะของท่าน คือท่านจะนั่งอ่านตำรา โดยส่วนใหญ่มักถืออยู่ในมือขวา ส่วนมือซ้ายจะทำท่าลูบหนวด ใบหน้ามีความเคร่งขรึม สุขุม แสดงออกถึงความมีสมาธิ และปางนี้ก็เชื่อกันว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้สติปัญญาในอาชีพการงาน หรือต้องการประสบความสำเร็จในการสอบแข่งขัน ปางที่หก กวนอูปางนั่งอ่านตำรา มีงาวตั้ง ลักษณะเด่นของกวนอูปางนี้จะคล้ายคลึงกับปางที่แล้วเป็นอย่างมาก แต่แตกต่างกันตรงที่มีง้าวมังกรเขียวตั้งประดับอยู่ข้างกาย คนจีนเชื่อกันว่าการบูชาเทพเจ้ากวนอูปางนี้จะได้ผลเหมือนปางที่แล้ว แต่เพิ่มความน่าเกรงขามขึ้นทำให้ศัตรูยำเกรงนั่นเอง ปางที่เจ็ด กวนอูปางนั่งอ่านตำรา พร้อมบริวารด้านหลัง ปางนี้เทพเจ้ากวนอูจะนั่งอ่านตำราคล้ายๆกับสองปางที่ผ่านมา แต่แตกต่างตรงที่มีองครักษ์เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือจิ้วชองจงกุลและกวนเป่งไทจื้อ ยืนอยู่ข้างท่านกวนอู ปางนี้คนจีนเชื่อกันว่าเมื่อบูชาแล้วจะได้ผลเหมือนสองปางที่แล้ว แต่จะเน้นในเรื่องของบริวารและเพิ่มความน่าเกรงขามขึ้นไปอีก ปางที่แปด กวนอูปางนั่งอ่านตำราและถือง้าว ลักษณะเด่นคือมือขวาของท่านจะถือง้าวมังกรเขียวไว้ ส่วนมือซ้ายจะถือตำรา ปางนี้เชื่อกันว่าจะเพิ่มสติปัญญาให้ผู้บูชา และเตรียมพร้อมกระทำการใดๆด้วยความรอบคอบไม่ประมาท ปางที่เก้า กวนอูปางเง็กเซียนฮ่องเต้ ประทับอยู่บนบัลลังก์มังกร ลักษณะเด่นของกวนอูปางนี้ท่านจะนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกร สายตาจ้องมองไปข้างหน้า และสวมหมวกแบบฮ่องเต้ โดยเชื่อกันว่าปางนี้เป็นปางที่ท่านได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเง็กเซียนฮ่องเต้ หรือยกของทรงเต ในความเชื่อของจีน คนจีนเชื่อกันว่าเมื่อบูชาปางนี้แสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุดในทุกๆด้าน ปางที่สิบ กวนอูปางนั่งลูบหนวดชูนิ้ว ลักษณะเด่นของปางนี้ คือเทพเจ้ากวนอูจะนั่งประทับอยู่บนบัลลังก์ มือขวาถือง้าว หรือบางป้านก็สาวหนวด ส่วนมือซ้ายชูนิ้วขึ้นมาเหมือนทำท่าบัญชาการรบ เชื่อกันว่าปางนี้เหมาะสำหรับเจ้าคนนายคน หรือเจ้าของธุรกิจที่มีลูกน้องบริวารจำนวนมาก ปางที่สิบเอ็ด กวนอูปางเทพเจ้าแห่งโชคลาภ คนจีนเชื่อกันว่ากวนอูปางนี้คือกวนกงจ่ายศีลหรือกวนกงไฉเซินเป็นเทพเจ้ากวนอูในแบบเทพเจ้าแห่งโชคลาภ โดยในมือขวาท่านจะถือง้าวมังกรเขียวไว้ ส่วนมือซ้ายจะถือก้อนทอง หรือถือเงินจีน หรือป้ายคำอวยพร หรือแม้กระทั่งถือกระทายูอี ปางนี้คนจีนเชื่อกันว่าถ้าบูชาแล้วท่านจะประทานทรัพย์สินเงินทอง และยังปกป้องพยันตรายต่างๆอีกด้วย และนี่ก็คือ สิบเอ็ด ปางของเทพเจ้ากวนอู ที่ผู้คนทั่วโลกมักนิยมกราบไหว้บูชากันนะครับ ถ้าปางไหนขาดตกบกพร่อง หรือทางช่องพูดผิดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ วันนี้เป็นอาชแนลขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ